รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
风遮住了双眼，烛火尚未暗，秋水已忘川。
细雨淋湿心莲，往事如云烟，梦中又重现。年年月月，风云起水流动。蓦然回首，白雪荣归情中。一处阳关，一心妙入孤鸿。离情别恨难求，恨难求，万事空。边关外雪海涌，一将成功名声。那儿泪谁人懂？仰望苍穹，我沉醉到天明，不愿醒，愿与你生死与共。有谁能一世英雄？英雄。
ถอยไปนะ อย่าให้พี่ข้าเห็นเจ้าอีก อย่ามายุ่งกับพี่ข้านะ
อี้หลอ จะฟังข้าก่อนสิ ถ้าวิญญาณพี่เจ้ารับรู้ได้ก็มาฟังพร้อมกันเลย
ใส่หัวไป
ข้าไปก็ได้ แต่ว่าเจ้าต้องไปกับข้าด้วย กลับไปบ้านด้วยกัน
กลับบ้านเหรอ ฝันไปเถอะ
ถ้าเจ้าไม่อยากเป็นหูหยินรองของข้า ข้าก็จะช่วยขอร้องท่านอ๋องให้เจ้าเป็นอิสระ แต่จวนสกุลซุนก็จะยังเป็นบ้านของเจ้าอยู่
บ้าน ซุนวู เจ้าคิดว่าข้าเป็นผู้หญิงที่ขาดที่พึ่งเหรอ คิดว่าให้บ้านข้าแล้วจะหยุดความเจ็บปวดในใจข้าได้เหรอ
อีหลอ พี่สาวเจ้าตายแล้ว เจ้าตัวคนเดียว จะไปอยู่ที่ไหน
ท่านพี่ ข้าไม่สามารถจะฆ่าซุนวู ไม่สามารถนำหัวเขามาเซ่นไหว้ท่าน วิญญาณของท่านคอยดูข้าด้วย ข้าจะไม่ยอมแพ้อย่างเด็ดขาด ท่านพี่ ข้ามาลาท่าน ปีหน้าข้าจะมาหาท่านอีกครั้ง
อีหลอ อีหลอ
จ้า
คารวะองค์ชาย
แม่ทัพซุนมาที่นี่ทำไม
ข้าแค่มาดู
มาดูเลย ท่านเสียใจแล้วสินะ เพื่อตำแหน่งแม่ทัพ ท่านฆ่าสนมทั้งสองคน ท่านคงละอายใจ ใช่ไหม
ข้าไม่ได้ทำอะไรผิดจึงไม่ละอายใจ ก็แค่มาดูเท่านั้นไม่มีอะไรหรอก
คืนนี้ท่านกับอี้หลอไม่ได้เข้าหอกันหรอกเหรอ ทำไมไม่เห็นหูหยินรองท่านล่ะ
น่าอายนะ ตอนนี้นางหนีไปแล้ว แต่องค์ชายไม่ต้องห่วงหรอกนะ ข้าจะพานางกลับมาให้ได้ ในเมื่อท่านอ๋องยกนางให้กับข้าแล้ว นางก็คือคนในครอบครัวข้า ไม่ว่านางจะไปไหน นางก็ยังเป็นหูหยินรองของข้า
คนเรือ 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 คนเรือ
จ้า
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 จ้าจ้า
จ้าจ้า จ้า จ้า จ้า
จ้า จ้า
ยู ข้าไม่รู้จริงๆว่าจะเรียกเจ้าว่ายังไงดีท่านหญิงแห่งเมืองจงหลี องค์หญิงแห่งแคว้นอู หรือจะเรียกว่าฮูหยินรองของซุนวู ฮะ
ตอนนี้ข้ามีแค่ชื่อเดียว ก็คืออี้หลอ
ได้อี้เหรอ เชิญเจ้ากลับไปกูซูกับข้าเถอะ
องค์ชาย ในเมื่อข้าออกจากเมืองกูซูแล้ว ข้าก็ไม่อยากกลับไปอีก
ถ้าไม่กลับเจ้าจะไปที่ไหน
องค์ชายไม่ต้องถามอีกแล้ว แผ่นดินกว้างใหญ่ ไม่ได้มีแค่เมืองกูซูแห่งเดียว
แต่แผ่นดินนี้มีอี้หลอแค่คนเดียว ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าไปเด็ดขาด กลับไปกับข้าเถอะ อืม จ้า จ้าจ้า
องค์ชาย องค์ชายปล่อยข้านะองค์ชาย
จ้า
ปล่อยข้านะ
อีหลอเจ้าเลิกคิดได้เลยถ้ากระโดดลงไปไม่ตายก็บาดเจ็บ
องค์ชาย ปล่อยข้า
จ้า
องค์ชายปล่อยข้านะ
จ้า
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 ปล่อยข้าลงไป
จ้า
องค์ชาย
จ้า
ปล่อยข้า
ยู
อ้า
จ้า
อ๋อองค์ชาย
ตาม ไป
ยะ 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 ยะ
อีหลอ ยู
องค์ชาย เอ๊ะ อะไรเนี่ยได้รับบาดเจ็บอย่างนั้นเหรอ
แม่ทัพซุนถามได้ดี บาดแผลนี้เกิดขึ้นเพราะท่าน
เกิดเพราะข้าอย่างนั้นเหรอ
ลม ลม เป่าลมดิ เป่าลม เป่าลม เป่าลมเข้าไป เป่าลมเข้าไปอีก ฮะ <laughs> เป็นกระบี่ที่ดี เป็นกระบี่ที่ดี แผ่นดินจะได้มีกระบี่ที่ดีเพิ่มอีกเล่มแล้วอ่ะ <laughs> เออ <laughs> เอออัดเข้าไปอัดเข้าไปเป่าเข้าไปเออใส่เข้าไปอัดเข้าไปอ่ะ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 เจ้า เจ้าเป็นใคร เจ้ามาที่นี่ทำไม ฮะ พูดดิ
ข้าได้ยินชื่อท่านมานาน
อืม
สุดยอดกระบี่ก็คือกระบี่ของการเจียง ข้าน้อยชื่อว่าอี้หลอ มาขอเป็นศิษย์
ฮะ เป็นศิษย์ เป็นศิษย์ข้าเหรอ นี่เจ้าคิดจะคิดจะหลอมกระบี่เหมือนกันเหรอ
ข้าต้องการกระบี่ที่ดี สามารถตัดเหล็กขาด
โอ้ย ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเจ้าต้องการกระบี่ที่ตัดเหล็กขาดได้จะเอาไปทำไมบอกกันหน่อยดิ
ข้าต้องการตัดหัวคนคนหนึ่ง
หัวของใครอ่ะบอกกันดิเจ้าต้องการหัวใครฮะ
ซุนวู ซุนวูแห่งแคว้นฉี
ซุนวู ใจกล้าใจกล้าใจกล้า ซุนวูซุนวูแห่งแคว้นฉี อืมไม่ไม่ ไม่ ตอนนี้เขาไม่ใช่ซุนวูแห่งแคว้นฉีแล้วแต่เป็นแม่ทัพใหญ่ซุนวูแห่งแคว้นอู อูอ๋องเหอหลี แต่งตั้งเขาเป็นแม่ทัพแล้วไม่ใช่หรือเขาเป็นแม่ทัพแล้วนี่นะฮะ ฮะใช่คนนี้ไหม ฮะจะกรีจะจะฆ่าแม่ทัพซุนวูที่อูอ๋องแต่งตั้งงั้นเหรอฮะอีหนู
คนคนนี้แหละ ถูกต้อง
อืม
ข้าต้องการกระบี่ที่ดี
ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง กระบี่ดี ได้ได้กระบี่ดีกระบี่ดี กระบี่ดี ได้ ข้าจะรับเจ้าไว้ เป็นเด็กผู้หญิงมาฝึกวิชากับกาแถมยังคิดจะล้อมกระบี่ที่ฟันเหล็กได้อีกด้วยฮะ เพื่อไปฆ่าแม่ทัพใหญ่แห่งแคว้นอู เรื่องนี้ต้องแพร่ไปทั้งแผ่นดิน ว่ากระบี่ของการเจียงเป็นกระบี่ที่ไร้ผู้ต้านทานแล้ว
อีหลอคารวะอาจารย์
เอางั้นนะ ได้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 